ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ราชบัณฑิตยสถานได้จัดการประชุมรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับแผนยุทธศาสตร์ตามนโยบายภาษาแห่งชาติแล้วสองกลุ่มนโยบาย ได้แก่นโยบายภาษาท้องถิ่น ทั้งภาษาตระกูลไทยและภาษาตระกูลอื่นๆ และนโยบายภาษาสำหรับผู้เข้ามาแสวงหางานทำในประเทศไทย ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ ราชบัณฑิตยสถานจึงจัดการประชุมรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับแผนยุทธศาสตร์นโยบายภาษาแห่งชาติอีกสี่นโยบาย โดยรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับแผนยุทธศาสตร์ตามนโยบายภาษาไทย บัดนี้ได้ถึงเวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดการประชุม และขออวยพรให้การประชุมครั้งนี้ได้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย ตามวัตถุประสงค์ที่ ตั้งเอาไว้นะครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับขอบ
ในแต่ละประเทศเนี่ยมันก็จะต้องมีภาษาหนึ่งที่เป็นสำหรับเป็นกลางๆไว้สำหรับ สื่อสารนะคะก็ประเทศไทยของเรานี่ก็ พัฒนาขึ้นมาอย่างนี้นะคะอย่างตรงนี้ถามว่าทำไมต้องกรุงเทพก็ตรงนี้กรุงเทพเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งทุกอย่างนี้ตอนนี้เราก็เลยต้องตั้งหลักสูตรหาพรแสวงกันใหญ่เลยเพื่อจะไปดูว่าไอ้ที่ท่านเราเรียนกันมาแล้วครูเราเก่งๆเนี่ยท่านมีวิธีการยังไงแล้วเลยกลายมาเป็นหลักสูตรมาสอนครู นะคะเพราะฉะนั้นครูที่ไม่ได้มีพรสวรรค์หรือมีอยู่นิดหน่อยก็มาเพิ่มพรแสวงก็สามารถที่จะสอนได้ผู้มีความรู้จริงเท่านั้นจึงจะประสบความสำเร็จในชีวิตการงานได้นะคะ ใบรับรองความรู้ที่ได้มาอย่างผิวเผินไม่ใช่เครื่องรับรองว่าจะได้งานทำ นะคะอันนี้สังคมต้องช่วยกันค่ะ ให้เขารู้สึกนะคะยิ่งตอนนี้เราจะมี เอ อี ซี ใช่ไหมคะการประกอบอาชีพบางอาชีพเนี่ยมันสามารถที่จะถ่ายถ่ายทอดกันได้ฉันไปทำงานที่โน่นก็ได้ที่นี่ก็ได้ตอนนี้แหละค่ะความสามารถของจริงจะเข้ามา
ทางราชบัณฑิตยสถานได้ มุ่งเน้นกลุ่มเป้าหมาย ที่สำคัญที่อยู่บนแผ่นดินไทยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะแค่ คนไทยพลเมืองไทย ความสนใจของหน่วยงานปฏิบัติ มีน้อยมากนะคะมองไม่เห็น ปัญหาในอนาคต ก็เลยส่วนมากหน่วยปฏิบัติที่ดิฉันพบ ก็คือมักจะแก้ไขปัญหา ในช่วง เฉพาะช่วงระยะเวลาสั้นนะคะ อีกประเด็นหนึ่งก็คือการใช้ภาษาแม่เป็นหลักเนี่ยค่ะเป็นเป็นแกนกลาง ตัวเนี้ยมันจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้กลุ่ม ที่มีภาษาแม่ที่หลากหลายเขารู้สึกว่าเขาได้รับเกียรติ ภาษาของเขามีคุณค่า ได้รับการยอมรับ ในหมู่คนไทยทั้งมวล นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้ตัวอย่างของจังหวัดชายแดนภาคใต้ เริ่มที่จะรู้สึกแล้วล่ะค่ะ ว่าภาษาการให้ภาษามลายูปัตตานีและอักษรยาวีเป็นภาษาแม่ที่ต้องเรียนรู้ ในช่วง ต้นของการเรียนรู้ของเด็ก นั้นเนี่ยควบคู่กับการเรียนรู้ภาษาไทยนั้นเนี่ยค่ะ มันทำให้ ผู้ปกครอง คนที่ เกือบจะเลือกใช้ความรุนแรงหรือเลือกใช้ความรุนแรงแล้วหันกลับมาดูว่า รัฐบาล เองเนี่ย กำลังเห็นคุณค่าของอัตลักษณ์
ถ้ามันเป็นวาระแห่งชาติก็อยากจะให้มันถูกกำหนดไว้เลยโดยนโยบายสกอว่า มหาลัยทุกแห่งจะต้องให้ความสำคัญในวิชาศึกษาทั่วไปให้เรียนอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าสี่ร้อย
ครับอาจารย์เสนอแนะมาตรงนี้ก็คืออยากให้เพิ่ม นะครับเพิ่มแล้วถ้าถ้าพูดถึงเกี่ยวข้องกับผู้บริหารเนี่ยผู้บริหารถ้ามาจากสายวิทย์เนี่ยไม่ค่อยเห็นความสำคัญของภาษาไทย นะครับแต่ว่าประเด็นปัญหาคือว่าอยากให้เด็กได้เรียน
อันนี้ก็ต้องตัดสินแล้วว่าเป็นหัวหน้าโครงการว่าจะเอาอะไรดีเพราะอนุบาลบ้านเรามีสองพวกพวกเรากับพวกทางเขา และก็ทางห้าจังหวัดภาคใต้ใช่ไหมคะเห็นก็เอาอาจารย์สองคนเข้าช่วย
อยู่ในขั้นตอนของการที่กำลังเรียกได้ว่ากำลังแบบต่อสู้กันอยู่ระหว่างภาคกับมหาวิทยาลัย
การจัดหลักสูตรต้องให้ซับซ้อนเข้าใจง่ายแล้วก็ ผู้ใช้สามารถนำไปปฏิบัติได้และหลักสูตรต้องไม่เปลี่ยนบ่อยนะคะแล้วก็ ส่งเสริมให้ผู้สอนได้ใช้หลักสูตร อย่างมีกลยุทธ์หลักสูตรต้องผลิตครูหลักสูตรการผลิตครูภาษาไทยต้องมีความรู้ความเข้าใจวิจัยภาษาไทยและอธิบายภาษาไทยให้นักเรียนเข้าใจได้ตามตามระดับชั้นของนักเรียน
ครูให้ไปถ่ายหนังแม่ เรียนวิชาหนึ่งเอ้ยเรียนเรื่องหนึ่งเนี่ยนะคะแล้วก็ให้ไปถ่ายหนังถ่ายเป็นละครแล้วก็ต้องมาแข่งขันกัน ว่าเออของเรื่องของห้องไหนหรือว่ากลุ่มไหนดีกว่ากันเอ้อันนี้นี่ก็เลยมองว่าเอ๊ะมันเกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนภาษาไทยหรือเปล่าหรือว่าจะเอาเป็นลักษณะของการบูรณาการ
ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเป็นภาษาหลักอย่างเดียวครับควรที่จะเอามาเป็นส่วนหนึ่งก่อนก็ได้หรือหรืออาจจะไม่ต้องเป็นรายวิชาเลยครับอาจจะแบบ เอามาเขาเรียกว่าอธิบายว่าเป็นภาษาถิ่นหมายความว่าอะไร หรือในวรรณกรรมหรือว่าใช้คำพูดคำแบบว่าอย่างคำพ้องความพ้องความหมายอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันน่าจะทำให้เด็กไทยแบบว่าเข้าใจถึงวัฒนธรรมตะเอ่อท้องถิ่นมากยิ่งขึ้นนะครับ
หนังสืออะ หนังสืออย่างวิวิธภาษากับวรรณคดีอย่างเงี้ยเราซื้อไปร้อยสิบห้าบาทเหมือนเราใช้อยู่แค่ห้าบาท คือแบบบางทีหนังสือน้องเอามาให้ดูอะคือไม่มีรอยยับไม่มีรอยผุเลยอะ
ก็คงจะถึงเวลาที่จะได้มารับฟังกันว่าตอนเช้าแต่ละกลุ่ม ได้ทราบว่าบรรยากาศของแต่ละกลุ่มก็ ล้วนแล้วแต่อาจจะใช้คำว่าดูเด็ดเผ็ดมันก็คงไม่ถึงขั้นนั้นนะฮะ
หลักสูตรการผลิตครูภาษาไทย ต้องให้มีความรู้ทางด้านวิจัย เพราะจะทำให้สามารถอธิบายเหตุผลทางด้านภาษาศาสตร์ได้นะคะ
ส่งให้ราชบัณฑิตไปดำเนินการว่าทำยังไงถึงจะได้กลุ่มผู้ที่ทำหลักสูตรในลักษณะนี้นะคะ
พอคุณมีปัญหาอะไร คุณก็เลยไปใส่ไว้ในรัฐธรรมนูญ ซึ่งบางเรื่องมันเป็นรายละเอียด เรื่องนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ต้องมา เชิญนักวิชาการมาคุยกันพวกครูผู้สอนอะไรพวกนี้ครับ
เรายังพอมีเวลาที่จะให้ความละเอียดกับเรื่องนี้ได้เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับหลักสูตร เพื่อที่ทางราชบัณฑิตจะได้นำเอาข้อมูลเหล่านี้ไปสังเคราะห์ได้อย่างครบถ้วน นะครับ
ดิฉันเทียบกับตัวเองว่าสมัยตอนที่ดิฉันเรียนเนี่ยนิทานร้อยบรรทัด หลักภาษาก็เป็นของอาจารย์รุ่นเก่าๆแต่วันนี้ตำราเปลี่ยน ข้อมูลเปลี่ยนแต่เมื่อเช้าเราทราบว่า ทางราชบัณฑิตยสถานเองก็บอกให้เราทราบแล้วว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงตามบริบทของสังคมตรงนี้เราจะเชื่อมยังไงจึงจะไม่มีช่องว่างแล้วก็ทำให้คุณครูเกิดความมั่นใจในการจัดการเรียนการสอนทั้งองค์ความรู้ที่ตนเองมีอยู่และการบูรณาการปรับประยุกต์ให้เข้ากับตำรับตำราและหลักสูตรใหม่ที่จะต้องรับผิดชอบ
การท่องอาขยานหรืออาขยานที่บางคนเรียก จำเป็นไหมสำหรับการเรียนภาษาไทยควรจะมีอยู่หรือเปล่า
ก็อยากให้สอนเพื่อแบบนำไปใช้ได้จริงในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณวางบล็อกมาแล้วให้เราเดินตามทางที่คุณลากแต่ไม่ได้สอนให้เราคิดเป็นเลย อย่างที่ภาษาไทยหลายๆครั้งจะมีแต่ละโรงเรียนค่ะจะมีการตรวจสมุดสั่งให้จดการที่เราจะใช้เราควรจะเรียนแบบการจดเลคเชอร์สำหรับการสอบการสอบเรียนแล้วจดที่เราจะเข้าใจเน้นเฉพาะหัวข้อสำคัญแต่ภาษาไทยไม่ใช่ค่ะคุณต้องจดทุกอย่างที่เขาพูด ทำทุกอย่างตามที่เขาบอกซึ่งมันไม่ได้สอนให้เราคิดแต่สอนให้เราเดินตามแบบของเขาค่ะ
ในระดับมัธยมศึกษาก็จะมีวิวิธภาษากับวรรณคดีวิจักร ซึ่งอันนี้ได้ทราบมาว่ามีที่มหาวิทยาลัยครับเขาได้บอกว่าแต่ก่อนเนี่ยเดิมอาจจะมีหนังสือสองเล่มเนี่ยมันจะรวมกันเป็นหนังสือเล่มเดียว ซึ่ง การที่การที่มันคือจริงทั้งสองอย่างเนี่ยมันควรอยู่ควบคู่กันครับผมเพราะว่าในวรรณคดีก็อาจจะมีการสัมผัสสัมผัสสระสัมผัสตัวสัมผัสอักษรที่มันอยู่ด้วยกันเราก็อาจจะนำเอาสองอย่างนี้มาสอนควบคู่กันไปซึ่งมันทำให้เด็กรู้สึกสนุกเพราะว่าถ้าเราไปเรียนหลักภาษาอย่างเดียวเด็กก็จะรู้สึกเบื่อครับผม
ใช้ทักษะทั้งสี่เนี่ยก็คือการฟังการพูดการอ่านการเขียนเนี่ยได้ ได้ดีมากแล้วก็เหมือนกับว่า สามารถวัดผล ออกมาได้ คือคือมีมี มีความสามารถในการวัดผลได้ดีครับ